จ้าวเสือใหญ่สวัสดี เก่งมากน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โชคดีมากจ้าวเสือใหญ่แต่ว่าโชคดีมากโชคดีมากครับ ยอมรับบทใจมากพี่ว่านอนไปซะแล้ว ลุกขึ้นมาสู้ได้สุดยอดมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอดทุกคนเลยวันสุดยอดสุดยอด พี่พระจันฉายก็สุดยอด ทุกคู่เลยจัดออกมาแล้วก็ การนำลา ของอองลา เป็นไฟที่จดจำเขาไว้ตลอดครับเขาเป็นคนที่ดีมากๆครับอองลา วันนี้เป็นไงครับ วันนี้เอาเรื่องไหนครับ สวัสดีพี่โก้พี่โก้สวัสดีครับ ไม่มีอะไรมากนะ ผมไม่มีอะไรมากผมแค่ ดูมานิดหน่อย ไม่ได้ว่าเขาตัดสิน การตัดสินแค่บางจังหวะไม่ใช่ว่าเอ้ยคนไทยแพ้แล้วไม่ใช่นะไม่เกี่ยวข้องกันนะใครแพ้ชนะผมไม่รู้หรอกแต่ผมคิดว่าเอ้ยอย่างคิกบ็อกซิ่งผมก็ พอมี ผมถามว่าคิกบ็อกซิ่งไม่สามารถตีเข่าได้เลยเหรอผมอยากรู้ตรงนี้หนึ่งนะ คิกบ็อกซิ่ง ไม่สามารถตีเข่าได้เลยเหรอผมต่อยกับเทนชิน ต่อยกับคนนู้นคนนี้ ต่อยรายการนู้นรายการนี้ผมก็ว่าเอ้ยมันสามารถตีได้แต่แค่รอแค่ไม่เข่า มีสายเข้านิดหน่อยครับ แล้วแบบบางครั้งก็ กรรมการตัวบนอ่ะผมคิดว่า มองเห็นทุกอย่างอ่ะ มองได้ชัดเจนกว่าตัวล่างอ่ะ ในทุกๆมุม และกรรมการผมคิดว่ามันก็ต้องมี การฝึกฝนมา ในเท่าเทียมกัน เอาพี่ FC ต้อง ไปตามมานะต้องเข้าใจนะผมไม่ได้อะไรนะผมไม่ได้อะไรไม่ใช่มวยผมไม่ได้อะไรแต่มันหลายหลายหลายนัดหลายๆนัดรายการจัดออกมาดีมากแต่หลายๆนัดบางจังหวะผมคิดว่าเฮ้ยกรรมการตัวบนอ่ะ คุณต้องสำคัญกว่า ตัวอื่นๆอย่างเช่น นักมวยโดนจับขาโดนต่อยอย่างเงี้ย มันแรงหนักหน่วงอ่ะมันขนาดไหนหรือว่านักมวยทิ้งตัวไปเนี่ยกี่วิกว่าเขาจะลุกขึ้น1 2 3 4 5แล้วแต่กรรมการจะกำหนด ควรนับไหม ถ้าสมมุติเขาโดนปั้งแล้วเขาลุกขึ้นมาเราจะไปนับเขาไหม อะไรอย่างเงี้ยหรือ อย่างตีเขา คิกบ็อกซิ่งผมไม่ทราบขนาดนั้นอาจจะเป็นกฎกติกาของกรรมการ หรือยังไงผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าเท่าที่ผมชกมาสามารถยกแทงเข่าได้ตีเข่าได้ แต่สำหรับวันนี้ คู่พี่พระจันทร์ฉายคือห้ามออกเข่าเลยคือหัวเข่าคือต้องตัดทิ้งอ่ะผมก็งงว่านักมวยมันก็ต้องมีหัวเข่า แค่ ในมุมผมนะไม่ชอบแค่เลื่อนผ่าน ในมุมผมเฉยๆผมไม่ได้เก่งหรอกครับ แล้วก็ลูกนับกรรมการควรคิดว่าสมควรนับไหม หรือว่าไม่นับ ในการเตือนสมควรเตือนขนาดไหน ตัวบนมันสำคัญนะตัวบนมองเห็นกว่าเพราะเขายืนอยู่ด้วยกันนะ3 คนนะผมถามว่า3 คนนะ ตัวล่างติดเชือกบ้างติดมุมบ้างบางทีบางจังหวะโดนจริงเปล่าโดนไม่จริงเปล่า คุณก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองสิ วันนี้พี่เพชรนงนี่คือปรมาจารย์ของคิกบ็อกซิ่งเนี่ยผมอยากถามว่าเราสามารถตีเข่าได้ไหมพี่ชาย พี่เพชรนงคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยให้น้องหน่อยเพราะผมเองผมเจ้าที่ผมชกมาไฟเทนชินก็ใหญ่ ผมก็ดูว่าแม่งมันตีเข่าผมถ้าเอาตีหน้าตีท้องคือ มันก็ตีเข่าอะ ส่วนจ้าวเสือใหญ่ ทั้ง อย่าว่าแต่จ้าวเสือใหญ่เลย คือ มันก็มีวิธีของรูปแบบของทางรายการก็ให้คะแนนอยู่แล้ว ผมก็บอกตรงนั้นเราไม่รู้ใส่แต่ถามว่าอย่างก้องธรณี เตะ ไปแล้วก็งอขนาดนั้นน่ะ กรรมการต้องไปคุยกับเขาหรือว่าควรนับเขา อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง แต่วันนี้เราเห็นคือกรรมการไปคุยกับเขาพี่วันฉลองวันนี้พี่ ผมดูไปขำไปครับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้นักมวยชกกันสนุกมากรายการจัดทุกคู่แบบ โอ้โห คือคนจัดแบบ อัจฉริยะคือบอสชาตรีคือจัดได้สุดยอดทางรายการวัน ได้สุดยอดมาก แต่ติดนิดเดียวผู้ตัดสินบนเวทีเท่านั้น ไม่ได้ว่าอาจารย์ไม่ดีอาจารย์ดีแต่บางสิ่งบางอย่างอาจารย์ควรตัดสินใจด้วยตัวเอง ถ้าตัวล่างดี อาจารย์เอาคนนั้นมาตัดสิน ผมว่าแค่นี้ง่ายๆเลย นะ ดูคู่พระจันทร์ฉายกรรมการแยกแทบจะถีบพระจันทร์ฉายครับก็ มันก็มีบางจังหวะที่พี่พระจันทร์ฉายล็อกก็มี แต่ที่ผมดูอ่ะมันก็ส่วนน้อย แต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะทั้งคู่ตีเข่าอ่ะเขาไม่ได้ล็อกไง เขาแค่โยนเข่าไปหนึ่งทีถ้าเขาล็อกมาแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็อีกมุมนึง ผมไม่เก่งนะแต่ความคิดส่วนตัวแต่ผมดูมันแบบ มันดูแบบ มันขัดตาเฉยๆผมแบบเอ้ย หลายๆครั้งนะหลายๆครั้งที่ผ่านมาที่เห็นหลายครั้งมาก ก็เลยวันนี้แบบเอ้ยวันนี้ผมดูทุกคู่นะเพราะองลาเขาชกผมเป็นพี่ชายของผมเลยผมดูทุกคู่เลยวันนี้ผมตื่นแต่เช้ามากครับ 7 โมงเช้าผมไปเข้าฟิตเนส แล้วก็ดูไปเรื่อยดูไปด้วยสวัสดี 9,500 ท่าน สวัสดี1 ล้านเล็กด้วย1 ล้านเล็กเพื่อนผม ครับ ถ้าอยู่ที่ PPFC มองกันบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ตรงกันพี่ๆอาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้ ผมส่วนตัวผมถึงบอกว่าความคิดส่วนตัวผมเฉยๆ อาจจะไม่ถูก 100% อาจจะไม่ถูก 100% นะครับ แต่ผมคิดว่า แค่คิดว่ากรรมการข้างบน สำคัญที่สุด ควรตัดสินใจ และเด็ดขาดในทุกๆจังหวะ นะ พี่ FC คิดเหมือนกันไหม